ดวงนะคะ
ในสัปดาห์จาก
ครับ
ในหนึ่งสัปดาห์นี้
นี้ไป 1 สัปดาห์นี้จะเป็น
ใช
ครับ
ยังไงบ้างคนที่เกิดในแต่ละวันครับ
่
ในแต่ละวันนี้เขาก็ต้องเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อน
ค่ะ
ครับ
นะครับเช่นเคยครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
เหนื่อยไหมคะ
เป็นสัปดาห์ที่เหนื่อยเราได้เงินนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครเขาให้ไปทำงานที่ไกลจากที่เราอยู่นะครับไปนะครับถึงจะเบื่อจะเหนื่อยแต่ว่าไปแล้วมีโอกาสที่ได้เงินนะค่อนข้างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคนที่คุ้นเคยแล้วก็เรียกไปทำงานอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม ครับ
คนที่เป็นลูกค้าเก่าๆนะครับเป็นนายเก่าๆเคยให้งานเก่าๆแล้ว
อืม
ให้ไปทำงานโดยเฉพาะไกลๆนะฮะก็จะดีมาก
อืม
เหนื่อยแต่ได้ลาภก้อนใหญ่
แต่ว่า ใช่แต่ว่าผลพวงที่ตามมานะครับมีเกณฑ์ว่าห่างคนรักเยอะหน่อยบางที
อ๋อ
เพราะว่าการทำงานเพราะว่าการที่จะต้องไป
ครับ
make money นะครับ
อืม
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เทคโนโลยี
อืม
การติดต่อสื่อสารมันดีขึ้นก็ใช้เป็น
ค่ะ
ใช่
ประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่หงุดหงิดง่ายหน่อยนะต้องระวังความร้อนภายในครับ
ครับ อืม
อืม
อากาศมันที่มันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็คนเกิดวันอาทิตย์ก็อยากให้เพลาๆลงนะครับให้
อืม ครับ
ค่ะ
ตามสภาพอากาศนะครับไม่ใช่เดี๋ยววันไหนครึ้มกันมาก็เกิดอารมณ์ร้อนตามอากาศ
อืม
<laughs> ต้องเย็นๆลง
ก็ครึ้มตามอารมณ์ครึ้มตาม
ครับ
ต่อมาที่เกิดในวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
วันจันทร์นะครับช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ถ้าคนที่เตรียมตัวนะครับที่จะ มีตัวเลขอะไรที่อยากจะไปแห่เขาทุกวันที่1กับ16เนี่ยวันจันทร์ในช่วงสัปดาห์นี้ดวงของการฝันเห็นนะครับการที่ได้เห็นเลขมงคลมีนะครับแต่
อืม
อืม
ท่านที่คิดว่าเดี๋ยวเราต้องสองมือสองแรงของเราเนี่ยเรื่องของการค้าขายเด่นเหลือเกินท่านที่เกิดในวันจันทร์ช่วงสัปดาห์นี้นะครับถ้าคาดหวังครับการที่ได้ขายของแล้วมีราคานะครับพูดเยอะแต่ว่าได้ยอดเยอะท่านที่เป็นเซลล์นะครับ
ครับ อืม
อืม
โดดเด่นมาก
อืม
อืม
ท่านที่อ้อนแฟนนะซื้อนู่นซื้อนี่ให้หน่อยมีโอกาสได้เยอะนะครับเพราะช่วง
ครับ
สำหรับคนวันจันทร์
ท่านที่เกิด ในวันจันทร์ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับความรักและการเงินค่อนข้างเด่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอยู่เฉยๆนะครับเดี๋ยวแฟนก็อุปถัมภ์ดีนะครับเพราะฉะนั้นปากหวานเข้าไว้เดี๋ยวดีนะครับก็ท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับวันอังคารนะครับเป็นวันที่เขาบอกว่าดีเรื่องผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือเจือจุนนะครับมีโอกาสนะครับว่าท่านที่เกิดในวันอังคารเนี่ยเขาจะแรกๆนะครับมีเป็นสไตล์ว่าถ้าท่านที่มีลูกน้องวันอังคารต้องฟังไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดท่านมีลูกน้องวันอังคารแล้วเขามาชวนท่านทะเลาะนิดนึงหรือว่าทำให้ท่านรู้สึกว่าบางทีไม่ค่อยถูกสบอารมณ์นะครับลองให้โอกาสเขาครับเพราะว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่มีโอกาสได้พิสูจน์ตนเอง
อืม อืม อืม
บางครั้งเลยอ่ะ ความเขาเรียกความดื้อคนที่เกิดวันอังคารนี่มีความห้าวนะครับแล้วก็มี
ครับ
อืม
ความกล้าเป็นระยะระยะ <laughs> ช่วงสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ว่าจะค่อนข้างที่จะมีความคิดของตัวเองสูงเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราได้รับโอกาสนะครับมีโอกาสจะสร้างผลงานที่ดีนะครับรวมถึงนะครับรวมถึงถ้าท่านที่มีคนรักที่เกิดในวันอังคารเนี่ยนะครับจะเป็นสัปดาห์ที่เขามีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีเหตุผลดีถ้าเคยขัดแย้งกันอย่างเงี้ยนะครับช่วงสัปดาห์นี้มีโอกาสนะครับว่าคนที่เกิดวันอังคารจะใช้เหตุผลแล้วก็กลมเกลียวกันดีกับคนรักนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าถ้าจะคุยอะไรเป็นการเป็นงานเรื่องของความรักนะสัปดาห์นี้เหมาะมากนะครับ
อืม อืม
ท่านที่เกิดในวันพุธครับ
ครับ
วันพุธเป็นสัปดาห์ที่ดูเหมือนความรักโดดเด่นนะครับ
ที่สุด
อ
ที่สุดื
ม
ถ้าเกิดว่าถามว่าช่วงของสัปดาห์นี้คนเกิดวันพุธนะครับดวงของการเรียกว่าจะคบหาใครหรือการตกลงมั่นหมายนะครับค่อนข้างที่จะสำเร็จได้ง่ายเก็บเงินได้ดีด้วยนะครับคนที่เกิดในวันพุธนะครับถ้าคาดหวังเรื่องการเก็บเงินนะครับค่อนข้างที่จะได้ดีมากที่สุดเลยนะครับเย็นใจท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นช่วงที่ตัวของท่านเองมีโอกาสนะครับว่าจะได้งานชิ้นใหญ่แต่ว่าดูเหมือนต้องพึ่งพาอาศัยคนที่เป็นเพื่อนอย่าไปลุยเดี่ยวครับ
ค่ะ อืม
อืม
ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยต้องอาศัยคนที่ว่าอายุมากกว่าเยอะๆเนี่ย
อืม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 
จะช่วยเหลือดีถ้าเกิดว่าคนรักนะครับอายุยิ่งมากกว่าด้วยก็ยิ่งเสริมกันดีนะครับ
ครับ
ท่านใดที่ยังไม่มีคนรักมากกว่าเนี่ยก็ลองอาศัยรุ่นพี่ไปก่อนนะครับท่านที่เกิดใน
อืม อืม
อืม
วันศุกร์ครับ
อาศัยอะไรรุ่นพี่อะคะ
หมายถึงว่าความช่วยเหลือคำปรึกษา
อ๋อ ตกใจ
<laughs> ตกใจหมดนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ
ค่ะ
วันศุกร์เนี่ยนะครับเป็นสัปดาห์ที่ตัวท่านเองนะครับจะต้องทำงานหรือว่าทำฟรีก็ต้องทำครับเพราะว่าดูเหมือนกับว่ามันจะเพิ่มมูลค่าในตัวท่านในอนาคตบางครั้งคนเราต้องลงแรงไปก่อนแล้วคุณค่านี่จะเห็นจากผลงานที่เราปรากฏในภายหลังเพราะฉะนั้นลงแรงฟรีไปก่อนครับถ้าเกิดว่าอย่าเพิ่งไปน้อยใจนะครับรวมถึงความรักได้ทำอะไรอย่าเพิ่งไปมองว่า
อืม อืม
ทำแล้วเขาจะเห็นคุณค่าถือว่าเก็บคะแนนไปก่อนลงแรงเยอะถ้ามันเกิดวันศุกร์นี่ต้องถือว่า
อืม อย่าเพิ่งคาดหวังสูง
อย่าเพิ่งนะครับใจเย็นไว้ก่อนแต่ถ้าที่เกิดในวันเสาร์นี่ครับระวังเรื่องของเงินเรื่องเดียวก็พอนะครับนอกนั้นสบายๆดูเหมือนกับว่าคนรักของท่านเนี่ยก็จะไม่ค่อยดูแลท่านเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับต้องใช้กำลังใจค่อนข้างสูงนะเก็บเงินให้ดีด้วยนะครับทั้ง7วันเนี่ยนะครับก็ศุกร์กับเสาร์เนี่ยต้องค่อนข้างที่จะใครมีเพื่อนศุกร์กับเสาร์นะครับก็ให้กำลังใจเขาหน่อยแล้วกัน
อืม ค่ะ
ระวังเรื่อง
อ่า